หญิงอีกสองนะครับ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบตรงไปนะครับ ห้าสิบหกสิบออกขวาเลยนะครับห้าสิบออกขวาด้วยนะครับ ออกขวาครับ
ได้ ได้อันดับที่เท่าไรคร
สามสิบหัญิง
บ ชนะเลิศหญิงโอ้
มาแล้วครับนี่หกนี่ห้าสิบนะครับ
อันนี้นะครับ อันดับหนึ่งสามสิบถึงสามเก้าโอ้สุดยอดครับผม นี่ฮะ
นี่ห้าสิบหญิง
นี่
มาแล้วครับมาแล้ว ยี่สิบหญิงครับมาแล้วหรือเปล่าอ่ามาแล้วครับยี่สิบหญิงอันนี้สี่สิบนะครับ
ไม่ไม่เช้าเช็คมีอยู่สามสี่คนนะครับทีมเสื้อแดงเนี่ย
ครับ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนี่อะไรนี่อะไรห้าสิบเอาเข้ามาเลยครับ นี่สี่สิบนี่ห้าสิบ ตอนนี้
ถ่ายรูป
ตอนนี้นักกีฬา
ตอนนี้สิบเก้าหญิงนี่ไม่มาสักคนนะครับ
ก็ เข้าเส้นชัยเกือบหมดแล้วนะครับหลายคนก็ดีอกดีใจครับได้รางวัล
สิบเก้าหญิงไม่มาเลยตาม
ทะเบียนไหมเนี่ย
ในการวิ่งนะครับผมนี่
ใช่ครับ ผมว่าเขาแวะซื้อกับข้าวแน่นอนนะครับ หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีแล้ว
โอเคนี่คือบรรยากาศด้านในหลังเข้าเส้นชัยมานะฮะ
มัน หรือ
เดี๋ยวคงจะมีพิธีมอบรางวัล
หรือว่าเขาอ่อนอ่อนไว้ก่อน ปกติไม่น่าจะถึงนะครับ เล่นน้ำอยู่ว่าบรรยากาศดี
ของเจ้านะครับนี่
ใช่
ก็มีข้าวต้มเนี่ยไว้ สำหรับมัน นักกีฬาหรือใครที่เข้าเส้นชัยแล้วลองท่องกันได้นะฮะ
ไปไกลนิดเดียวแล้วหน่อย
นี่ด้านใน
ยี่สิบหญิง โอ้
นี่
สามสิบสามสิบโอ้
กาดหมัวบัวพัดของอำเภอแม่ใจนะครับใครอยากกินก็มากินได้นะฮะนี่ฟรีครับแบบมีเก็บตังค์ครับนี่
สิบเก้ามีสามคนยังไม่ออกรางวัลไม่หรอ
โอ้
ใช่มีสามคนพอดี
อืมเนี่ย บรรยากาศด้านใน ชิวๆสบายๆครับฟันลันก็วิ่งมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ฟันลันนี่ระยะ ห้ากิโลเมตรนะฮะไปกลับ
หกสิบหญิงกับสามสิบหญิง
นี่ น้องๆก็เรียบร้อยนะ ห้ากิโลนี่สบายๆเนาะ <laughs> เออนี่นี่วิ่งสิบเอ็ดเหรอ ฮะวิ่งสิบเอ็ดโลหรือห้าโล ฮะ <laughs> วิ่งเลย <laughs> วิ่งกับพงศรีเนาะสวัสดีครับเสียครับวันนี้ถือว่า บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดสุดยอด
โอ้นี่ครับ
ไม่ได้
เนี่ยตะวันกำลังขึ้นเลยนะพระอาทิตย์ สวยงามมากครับ แล้วก็น้องๆที่มาร่วมกิจกรรมเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตว่าน้องๆวิ่ง มินิหรือว่าวิ่งเป็นฟันรัน
นี่นี่นี่ไงไอ้เจมมานี่
ไหน
แชมป์แชมป์สิบเก้าปี
แชมป์สิบเก้าปีว้าว นี่ นี่แชมป์สิบเก้าปีมินิใช่ไหม เมื่อกี้เห็นซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครมานี่ <laughs> สุดยอดครับจับมือเลยครับผม
จับมือพี่ก็หน่อยนี่
อ่าชื่อเหรอ
รางวัลที่หนึ่ง
ฟิล์มครับ
ได้ควายตัว เอาไว้คู่กับวัว
<laughs> อ่าเดี๋ยวต้องไปขอจากเสียอีกทีนึงนะครับ โอ้นี่สุดยอดครับ
เดี๋ยวให้ช้างตัวมือยกเอาหนุ่นอ่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณเสียครับผม
ครับผม
อ่านี่ฮะ
ให้ยกเอ็กเลย
นี่ ถือว่า ประสบความสำเร็จครับมีทั้งการเตรียมงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ทีมงานที่ดีแล้วก็กิจกรรมวันนี้ถือว่าประทับใจมากครับ นี่ครับบรรยากาศสวยมากครับทะเลหมอก พระอาทิตย์ของหนองเลงทรายนะ โอ้สวยงามครับ
ตอนแรกออกมาก็สี่
อืม
สี่สี่โลแรกนี่แบบ มันวิ่งเลยดิ พอเข้าลูกลังมาเปิดสี่สาม
มันไม่เกาะกลุ่มสิบเอ็ดกิโลเข้าใจไหม
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศสวยๆงามๆที่หนองเลงทรายที่ผมป้าท่านผู้ชมมาพอมาแอลกันนะก็ถือว่าเก็บบรรยากาศให้ได้นักที่สุดนะฮะ เนี่ย ด้านหลังผมนี่เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยครับประทับใจครับผมยังบ่เคยออกมาพอตอนนี้ตอนเจ้าๆยังอีสักเตี้ยนะฮะ ก็ หลังจากนี้นะฮะ อาจจะหาเวลามาแอลพอมันมันในช่วงหน้าหนาวนี่นะ โอ้
ใจ
สุดยอดครับอันนี้หนองเลงซ้ายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเขาครับ
คนรับลงทะเบียนหกสิบมีสามคนที่จะหมด สิบเก้าสามคนเลยเดียว เดี๋ยวรอนะครับตอนนี้เอกสารรอ
แล้วก็ ระยะทางวิ่งของถนนรอบหนองเลงซ้ายเอ่อจะเป็นสิบเอ็ดกิโลพอดีครับก็คิดว่าน่าจะเป็นระยะวิ่งที่เอ่อนักวิ่งหลายๆคนอยากจะมา วิ่งที่นี่นะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากจะจัด กิจกรรมการวิ่งที่หนองเลงซ้ายแห่งนี้ก็สามารถมาได้นะฮะติดต่อที่ท่านนายอำเภอเลยนะฮะ ผมคิดว่า น่าจะเป็นสถานที่ที่สามารถใจจัดการแข่งขันวิ่งได้ทำหลายๆ รายการเลยทีเดียวครับ
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบตรงเลยนะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
โอ้อันนี้ห้าสิบอยู่หกสิบเจ็ดเนี่ย
ห้าสิบอยู่ครับห้าสิบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปหาข้าวต้มลองต้องสักหน่อยก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สามคนกันมาเดียวเนี่ยหกสิบ หรือว่ามีสองคน เออ เจ้าที่ลงทะเบียนคนลงอายุสิบเก้าผู้หญิงมีลงทะเบียนอยู่ใช่ไหม อ่ามาแล้ว อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบโอเค เหลือสิบเก้า โอ้ยิงได้สักคนเดียวมาเดียว